สพฐเปิดงานการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตในโรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการกพฐเป็นประธานในพิธีเปิดการรณรงค์การอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตในโรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยมีดรเกศทิพย์สุภวานิช ดรพัฒนะพัฒนทวีดลรองเลขาธิการกพฐ ดรวิษณุทรัพย์สมบัติผู้อำนวยการสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษานางภัทริยาวันพันน้อยสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษดรนิตินาชิตรองเลขาธิการสภาการศึกษาผู้แทนจากหน่วยงานของกระทรวงศึกษาธิการครูและนักเรียนเข้าร่วมณหอประชุมครุสภาว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการกพฐกล่าวว่าทักษะการอ่านเป็นทักษะพื้นฐานสำคัญของมนุษย์เป็นเครื่องมือในการสืบทอดส่งต่อความรู้ภูมิปัญญาของมนุษยชาติโดยเฉพาะในยุคนี้ ที่เทคโนโลยีช่วยเชื่อมโยงโลกทั้งใบให้อยู่ในโทรศัพท์มือถือจึงขอชวนทุกท่านร่วมส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตโดยร่วมสนับสนุนให้มีสื่อหนังสือที่เหมาะสมและเพียงพอทั้งหนังสือที่เป็นรูปเล่มหรือสื่อออนไลน์ไม่จำเป็นต้องเน้นเนื้อหาวิชาการอาจเป็นหนังสือที่สนุกสนานแฝงคุณธรรมจริยธรรมสร้างแรงบันดาลใจและประการสำคัญคือตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนขอให้ทุกท่านร่วมเป็นต้นแบบนักอ่านปฏิบัติตนให้นักเรียนได้เห็นการอ่านอย่างมีความสุขและขอเชิญชวนให้ร่วมสร้างชุมนุมการอ่านนับแต่สพฐส่วนกลางระดับสำนักงานเขตพื้นที่ระดับโรงเรียนให้มีการเชิญชวนผู้ปกครองและครอบครัวร่วมเป็นต้นแบบและสร้างแรงบันดาลใจที่ดีให้นักเรียนร่วมแรงร่วมใจร่วมสร้างสังคมแห่งการอ่านให้เกิดขึ้นในพื้นที่สร้างเครือข่ายส่งเสริมการอ่านให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีพลเมืองคุณภาพมีทักษะการอ่านที่เข้มแข็งใช้การอ่านเป็นเครื่องมือเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตดรเกศทิพย์สุภาวานิชรองเลขาธิการกพฐกล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ตระหนักว่าการอ่านเป็นทักษะสำคัญของการเรียนรู้และต้องการรณรงค์ให้โรงเรียนจัดส่งเสริมการอ่านเพื่อนำไปสู่การสร้างสังคมแห่งการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต จึงได้จัดงานในวันนี้เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นความสำคัญของการส่งเสริมการอ่านเห็นรูปแบบหรือตัวอย่างความสำคัญของการอ่านกับการพัฒนาทางความคิด ในงานมีโรงเรียนทั้งในสังกัดของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษารวม สิบสี่ แห่งร่วมจัดนิทรรศการที่แสดงถึงการอ่านกับการสร้างการเรียนรู้และนำไปต่อยอดการเรียนรู้ตลอดชีวิตต่อไป